อ๋อ ก็นั่นแหละกูสิมาทันบ่มึงจะตื่นบ่
อ๋อ ตื่นมันขอครูเพื่อมาดูดาราโดยเฉพาะมันไม่ได้ขอมาช่วยเรา
ร้อนนะ เมื่อยเตยด้วยเนาะ
โอ้ยยางออบแต่ริวแล้วเนาะ
ร้อน แต่คือจังกีฬาสีบ้านเฮาหั่นล่ะ
ที่จริงผ่าขาวม้าก็เข้ากันกับชุดแต่มัน
ไม่ใช่ต้องสู้แดดนั่นน่ะอย่างเงี้ย
น่าเกลียดก็เลย ผ่าขาวม้าไว้ ก็ผ่าขาวม้าห่อไป
จักหน่อยเบนโรงเรียนเบนมา
เฮ้ยน่ารักจังเลย
สวยบ่
สวยหล่อ
เขายิ้มดีด้วย
สวยหวาน
น่ารักจังเลยมันก็ตะโกนเลย
สวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้ย
ที่ดีเกาหลีมาเลย
ร้อนแดดอ่ะนะ
ป่ากับใหญ่อุบาทโพโล
มันเบาอยู่บ้าง
โอ้ยหนาเลยตนนาถือแดด
วัดโสธรนั่นสิ
มองหมด
ร้อนมากอ่ะ
คือเซ็ตให้ผู้เดียว ผู้ทางพี่คือบ่เซ็ตให้นำ
เบิ่งอันนี้เพิ่น3 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า นั่งนอน เกิดอีหยังล่ะพวกนี้
เวลาเพิ่นบอกเวลาเพิ่นเปิดเวลาเพิ่นอันเนี้ย
เวลาเพิ่นมาหาเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่ได้นอนแม่นบ่
แล้วลง story แล้วนะ เหม็นอะไรวะ น้ำเสีย
ฮะ พอมันก็อยู่ใต้
คนหน่อยเนาะตอนอิงฟ้ามากคนหลายหลาย
งานอยู่ ต่อปีนี้คนหน่อยนะ
ดีนะเราอยู่แรกๆคันเราอยู่อันอาชีวะคือเก่านี่โอ๊ย เที่ยงพู้นซั่วเขาสิตอดไป ตำบลบ้านสร้างถ่ายรูปกันแล้ว
ฮะ ไม่สวยอะสีม่วง
ชุดนี้สวยนะ
อืม หวานแหวว
ชุดนี้สีสวย
โอ้ย เหนื่อยแต่แดดนี่แหละ
สองหน้าเลยดิ
ใช่หน่อย
เออ
ใช่หัวขวก็บ่ใส่วิกแล้วเนาะสัว
น่ารักนะ
หน้าแต่ละคนร้อนน่าดูเลย
โอ้ยอันนี้แม่ตะนักอะ
เออ
เมื่อยกับที่บ่เรียนคือการละอันนี้มีบ่เลี้ยงแม่บ่ละอันนี้
เออเมื่อยแท้
จะเรียนยัง
ยางเงยห้อยแห้งเนาะ
หรือมันเบาวะ
เบา เบาปานใดก็ใหญ่เติบคือเก่าละ
เบาปะน่ะเสียงดี
หนักอยู่นะ ขายกขาแบกอีก ฝ่ายโรงเรียนแรกโรงเรียนอย่างนำเลยนะ
ฟิวนะ ไก่เด้อสัว น้องกับเธอหน้ากันหน้าคือกันมาเลยเนาะ โอ้เสื้อสีฮอดพุ่นย่างฮอดได้นี่
อ๋อปีกายเฮาอยู่อาชีพแต่ว่าจะไปฮอดได้แล้ว
อันสุดท้ายบ่ บ่แม่น
จะว่าจักกิโลเนาะถ้าสิแล้ว ร้อนไหม้มันเล็กน้อย
จักตำบลนะ อบตเทศบาลบ่ล่ะ
อ๋ออันนี้เป็นข้าราชการชุดข้าราชการหมดเลย
มื้อนี้อันนั้นได้ลงฟังโรงเรียนฟังพู้นบ่แม่น
เอ้าแล้วสมัยที่กี้เฮามาเฮาเห็นมันบ่ไปฮอดอัน
หนูอบตคือกัน
มันสมัยแต่กี้เฮาเห็นมันไปทางหน้าเฮาเห็นจำได้บ่ถนนเส้นนั้นน่ะฟ้า
อาแม่นอันนี้อบต อบตแรกๆข้างหลังน่าจะเป็นโรงเรียนเพราะว่าข้างเป็นอบต
ที่หม้องสิเป็นโรงเรียนน่ะทางที่ทางนั้นบ่
อืม คนตอนแรกโรงเรียน
บ่ต้อง
เรียนโรงเรียน เอาแห่ของแดง แห่แม่นตอนแลงน่าจะหน้าของโรงเรียนแห่ผ่านของโรงเรียนแม่น ทางหน้าบ่แม่นมื้อฮื้อมื้ออื่น
โอ้ย
มื้อนี้มื้อแรก งานเริ่มมื้อแรก
มาหรือยังคะ ง่วงนอนมากเลยอ่ะ
ถึง24 ฝั่งนี้แห่วิ่งแห่นาคแห่บกก็ไปแห่นาค แต่ว่ามื้อแลงอันนี้จั่งสิแห่ไปข้างโรงเรียนตอนบ่าย แห่สองรอบ
จะโรงเรียนใดสิฮอดรอบเช้ารอบบ่ายมั้งจับฉลากกัน โอ้ยเบลล่าเอ้ยมาไปเนาะกูสิหลับก่อน
ง่วงแล้วนะข้างหน้าข้างหลังนั่นแหละ
จักหน่อยไปหานอนหลับจัก กรุงไทยมาก็เบลล่าก็มา
กรุงไทยก็จะมาแล้วมั้ง
สีฟ้าๆใช่ไหม
อืม
ขาวฟ้านี่แหละของกรุงไทยอ่ะตำหลักอ่ะ
แต่ตอนอิงฟ้าคนเยอะจริง
ไปนอนจักตื่นเราจั่งไปเนาะ
เอ้ยบัดนี้ เอ้ยบัดนี้
ง่วงนอนมากเลยตอนนี้ก็จะหลับแล้วเนี่ย
เหงาแล้ว
จะหลับแล้วอะ
ณเดชน์ว่าหนูบ่เห็นว่ะหนูบ่ได้มาเบิ่งเลย
เอ้าบ่ได้มาบ่
บ่ได้มาก็เอาคนสวยมาแล้วเขาก็จ้างเฮ็ด
โอ้พี่มาหาใส่ชุดสวยพี่ก็ถึงมา
เออ หนูบ่สวยเนาะ
อืม
สวยคักสวยแล้วเราหลอกเพ่ง
ก็สวยธรรมดา
โอ้ยสงสารคนเดินแดดนะ
รอนายกมาจุดธูปเทียนใช่ไหมทีนี้แล้วก็เสร็จพิธี
อืม
ยังต้องรอขบวนผ่านไปก่อน
อ้าวคือนานไปแต่
อืมทำไมอ่ะเนี่ย
แม่นน้ำไผเป็นน้ำไปแล้วบัดนี้
ว้าย <chuckles> แต่มั่วดีแท้
มีอยู่แต่
เดินเด็กน้อยเนาะ
ต้น อุ้ย นั่งค่ะเดี๋ยวน้ำแก้วมาให้ของไผของมัน
มันคือเฮานี่ล่ะสุดท้ายก็กินบ่ก็กินเนาะ
อ๋อจะหลับก่อนแล้วนะแต๊กๆอยู่เนี่ยหลับแล้วนะหลับแล้วนะโอ้ไม่ไหวแล
หลับอีหลี หลับอีหลีสิเป็นแนว้นี้
วร่างกายต้องการพักผ่อนอย่างแรง
นอนอยู่พิงเสานี่ล่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไม่
ตอนเด็กน้อยเป็นนักเรียนเขาเป็นเด็กน้อยนักเรียนก็สิได้กินจั่งซี้ล่ะแต่ลืม น้ำ เวลาเดินขบวน
พยายามเอาเด็กน้อย มาไปกินจั่งซี้
ไปค่ะไปเลยค่ะ ร้อนแล้วค่ะ
เฮ้ยหัวโปก
โอ้ยหนาวที่เราได้มา
โอ๊ย ที่เขาแหมอันขบวนหยังที่ทันได้มาเห็นอยู่
สองมีสองมือพอดีเลยเดะเดี๋ยวไปหา
หาดอกกระทงคืองามแท้
ยังโรงเรียนดำบ่
ย่างกลับมาได้
อือ
กูอยากมาทางเด้อ
ยาบ่เออว่าจะพูดถึงเออไปที่เราต้องฮักกันกับนักเรียนน่ะ
อืมขายของครูอะ เฮ็ดบาปนักเรียนหลายเขาก็เฮ็ดบาปครูกัน
เออ
เธอเฮ็ดอีหยัง
นั่นเขาก็เหลือโตนหมู่เจ้าอยู่ดอกพ่อใหญ่เอ้ยบัดนี้
มันใหญ่สมกับเทียนเราแหละแต่มันไม่ใช่ธูปงานศพหรอกมันใหญ่สมกันอยู่ ยังหาได้ไกลๆกว่านี้ เอาคนผู้สุดท้ายก็เป็นบ้า
ก็จะเป็นลมเสียยามสุดท้าย
ไก่สิมาหรือยังกู้เวลาน่ะ
ใกล้แล้ว
หนักบ่บัดนี้นะ
จ๋า
เดี๋ยวคนสิบ่ทีหลังเด็กน้อยอยู่บ่
เล็ก
เบิ่งขบวนกรุงไทยดอกกรุงไทยมาเราก็เบิ่งเราก็ไปนอนได้กรุงไทยไกลเราก็นอนเลย
กรุงไทยอย่างเดียว
กรุงไทยอย่างเดียว
ของ
ถ้ากรุงไทยอย่างเดียว
ว่าง่ายบ่ตาคือเยิ้ม
กรุงไทยมา ไปนอนหลับซะก่อนเลยค่ะแรกอะ
ตาคือเยิ้มก่อนล่ะ
อยู่ในป่า นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกา
โอ้ยจะหลับแล้วพี่น้อง
โอ้ย
นะครับของตะเกานี่ก็
นายกเขามาอันจุดธูปแล้ว
โอ้ยใจจะขาดแล้ว
นายก กำลังอยู่อะไรอยู่นะขอบคุณครับนายกครับ
พ่อใหญ่อันนี้ตัวนี้ <laughs> พ่อใหญ่เตี้ย
ครับต้องกราบขอบคุณครับท่านนายกครับผมน้ำมันต์ท่านนายกหน่อยครับ จำชื่อจริงท่าน นึกไม่ออกคนนี้นะครับ
ไปเอาได้มงคลว่ะ
อืม
ที่ข้าจะบ่ไปเอาได้มงคล
เอาใคร
เทศบาลตำบลบ้านซ่องนะครับนะ
บ่สนใจบ่หรือลูกบ่ไหว
แล้วก็ วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบล
เอ้ย
หลายตำบลนะครับนะที่ผมเคยอยู่นะครับนะที่คลองตะเกานะครับ
เขาให้มาหลายเลยเด้อตัวนี้
ไปได้อยู่นานอ่ะ
เสร็จแล้วแล้ว
พี่ไปขอครับผม
วันนี้นะครับ
ขอให้หน่อย
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่
ลุกไม่ไหวแล้วค่ะ
ท่านได้ร่วมทำบุญในวันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะไปบูรณะ
นายกอยู่
ปฏิสังขรณ์นะครับพระอุโบสถของวัดโสธรวรารามวรวิหาร
เรื่องที่ว่า
นะครับ
ใช้สแกน QR code
ไม่มีใครรู้
เอ้าประหลัดรู้พี่บอกประหลัดแล้วอ่ะ
อ๋อ
เราก็มาไม่ทันไง อ๋อประหลัดอาจจะพูดไปแล้วแหละพี่บอกประหลัดไปแล้วว่ามัน รองรับกับ Smart City ที่เรา
ครับในช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่ในแนวของ องค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะครับ
พอดีก็ทั้งเงี้ยเลยบ่
ดีเลย
ตำบลท่าพานนะครับนะ
พอดีก็ทั้งเงี้ยเลยเนาะ
ก็ถือเป็นสิริมงคลนะครับพอรถหลวงพ่อผ่าน
เอาพี่ให้เฮืองเลยเออ
เราต้องเว้าคำนี้
ท่านก็ เชิญทูบนะครับบูชาองค์หลวงพ่อนะครับแล้วก็ขอทุกท่านร่วมทำบุญนะครับ
เห็นมันถึงมาตีเสร็จ เงือดไหล
มากน้อยนะครับแล้วแต่ศรัทธาเงินทุกบาททุกสตางค์ของ
ปานนั้นว่าสั่งผัว เอา
เอา
ท่านนะครับ
ฮอดเสียงเป็นยะ
มันบ่แม่นไดเบิ่งเด้อ
ลงท้ายก็รักเสมอเก่าล่ะ
ลูกสาวลูกชาย <clears throat> เจ้าของ
ผัว
เฮียอ่อนยายพินเบิด
อือฮึ
ปากแข็ง
ไปก็เจ้าไปย่ามใดก็จะเอามาฝาก
เป็นลูกสาวลูกสาวลูกชายเจ้าของผัวบ่ <laughs> ใจอ่อนใจพิษนะ
ทำท่าตั้งชื่อว่าผัวเป็นตัวทีมตัวแดนเด้อ เงือดไหล
ถูกบ่ได้ดอก มันฮ้อน
ลงท้ายก็รักเสมอเก่าล่ะ
มีถูกไหม น่ารัก อย่าไปลุ้นนำนะ
ได้แล้ว
สิ่งที่เขาทำ
ทำไมมันไม่ค่อยคึกคักกันเลยอ่ะ ทำไมมันเงียบๆยังไงปีเนี้ย อืม
นอนหัวส่วนกันมา
เขาเอาเพิ่นไปนำ
น้ามาเลยน้ามา
อยากกาแฟอะไรได้ไหม อ๋อ โอ้ยดำ ดำเบิดกระป๋องง่วงนอนหมุนติ้วติ้วติ้วเลย
ไว้วิ่งมาเดียวไปแล้วนั่นแหละ
กินเบิดกระป๋องปึ้งมาเลย
ข้าจะยังมียาขึ้นไปพ่อมูอยู่ ไม่เป็นไง
เออกรุงไทยมาแล้วกรุงไทยต่อจากเด็กนั่นแหละ หัวกรุงไทยโผล่มาแล้ว เห็นหัวรถนะรถกรุงไทยอะ
เหนื่อยมาก
โอ้ย
เขาใส่สีเหลือง
คือยังไงคือยังไง
ผู้เดียว
คืออะไรคืออะไร
แล้วคนไปเปลี่ยนอยู่นี่แหละ
เป็นพี่มดนั่นรักศักดิ์ศรีมาอีกแล้ว
รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมทางวิชาการ
ไม่สักเอาดาวไม่สักทีป่ะ
แกอีหลีเลยเนาะ ว่าแล้วนี่เขาด่าเขาแบบ แต่ขันงามของเขา
ธนาคารกรุงไทย
กรุงไทยมาเร็ว
ร่วมถวายพุทธบูชาองค์หลวงพ่อพุทธโสธร
เขา งามเขาก็ต้อง แต่ว่าขันได้เขาได้เขาหรอก
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชาวแปดริ้ว
ไปเบิ่งกรุงไทยกัน
ด้วยริ้วขบวนบุษบกในแนวคิด
เดี๋ยวให้เขามาใกล้ๆก่อนก็ได้เด้อ
ปักษาวายุภักษ์นครา
ยานบ่ทันหมู่
สู่แสงประกายแห่งความยั่งยืน
ยานบ่ทันหมู่
กล้องก็เปิดไฟแล้วแม่นี่แม่
ที่ได้ระลึกประดิษฐ์ประกอบจากสิ่งไร้ค่า
ญาติบ่ท่านหมู่จังใดหมู่ทั้งภาคลากอยู่นี่อย่าของยืนอยู่ผู้เดียว
ให้เป็นสิ่งที่สวยงาม
อย่าหมู่ว่าท่านมาสั่งกันใครติ
ด้วยรูป ตราสัญลักษณ์ของธนาคารกรุงไทยที่เหินลอยอยู่เหนือสายน้ำบางปะกง สายน้ำแห่งชีวิต
อย่างย่างน้ำคนเขาไป
ที่หล่อเลี้ยงชุมชน และสะท้อนถึงเศรษฐกิจ สังคม และประเพณีอันงดงามของชาวแปดริ้ว เชื่อมโยงวิถีชีวิตชาวเมืองอย่างแนบแน่นและยั่งยืน
หิวน้ำหิวกาแฟ หิวน้ำแล้วก็กาแฟ
หิวนอนคักก็หมู่เลยแม่เป็นบ่หิวก็ได้หิวนอนนี่คักก็หมู่เลย
กินกาแฟ เปลี่ยนแล้ว
ขบวนรถบุษบกถูกออกแบบให้สะท้อนความงาม และคุณค่าจากการใช้วัสดุเหลือใช้ มาสรรสร้าง อาทิ จานชามพลาสติก อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือนที่ถูกทิ้งแล้ว รวมถึงชิ้นงานที่ผลิตผิดมาตรฐาน และวัสดุอื่น ๆ ที่ชำรุดมาตกแต่ง เพื่อร่วมรณรงค์และกระตุ้นจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม ลดขยะพลาสติก และหมุนเวียนนำกลับมาใช้ซ้ำ นำขบวนโดยนางเอกแนวหน้าของประเทศไทย คุณเบลล่า รานี
งานหรือบ่
ที่มาในชุดสกุณาเทวีสีแปดริ้ว งามสง่าในอาภรณ์และปีกนกประดับอย่างประณีต สะท้อนเอกลักษณ์ของศิลปะไทยร่วมสมัยที่สวยงาม
บอกเพื่อนว่าอย่าลุกที่เจ้าของลุกบอก
ลุกแล้วเขาก็ค่อยๆมา
เออนั่ง
มานั่งนี่
ธนาคารกรุงไทยร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาวฉะเชิงเทรา ให้เติบโตด้วยนวัตกรรมการเงินดิจิทัล ต่อยอดระบบการเงินที่ครอบคลุมชีวิตยุคใหม่ และยังร่วมสนับสนุนธุรกิจสีเขียวเพื่อความยั่งยืน ผสานความล้ำยุคด้วยแอปพลิเคชัน
ใจ
กรุงไทย Next เป๋าตังถุงเงิน
เดินเลยเหรอ ไม่ใช่ใกล้ๆนะน่ะ
และกรุงไทย Business App ให้ชีวิตสะดวกสบายแค่ปลายนิ้ว
ลงเข้าถึงประชาชนขนาดนี้เลยเหรอ
ร่วมสร้างคุณค่า สร้างเม็ดเงิน และสร้างความสุขให้กับชาวแปดริ้วอย่างยั่งยืน
เอาดาราดังขนาดนี้มาเดินอ่ะ ก็สุดยอดนะพี่สาว
ดูสิได้ขึ้นบนรถเนาะ
เออใช่เขาระดับดาราดังอย่างนี้เขามาเดิน
เออ
มีนั่นไง หนามาก โอ้ยอยู่บนรถอยู่บนรถ บนรถนะมั้ง ที่บ้านเขาก็เดิน
เขาจะเดินทำไมอะเนาะ
เออตายแล้ววะ บนรถนู่นน่ะมองยังไง
นู่นเขาอยู่บนรถนู่นนี้คันหลังนู่นนี่นู่น
เออ เดินจะตายเหรอมั้ง เหลือน้อยนึงเออ
ให้ผิวโดนแดดแล้วออร่ามากอ่ะ
ได้ถ่ายรูป
เออนางมาเหรอ ออร่ามากเลยอ่ะ ของกินเลย ใช่เออ
น่ารักอ่ะ
ตายตาย
น้อยนึงว่ามันตัวเก่งมันต้องจอยรู้ในโทรทัศน์แล้ว
นี่แหละตัวน้อยๆอ่ะเหมือนเอนั่นมาเหมือนกัน ตัวเล็กกันนิดเดียว เขาเป็นยังไงล่ะ อิงฟ้ามากันอิงฟ้าก็ตัวน้อยๆเนาะ